สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมือกลอง
สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
รวมไปถึงสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิดสุผู้สุคนเลยนะครับพี่น้องนะครับ
สรุปแล้วก็คือสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนี่ล่ะนะคะเว้าไปแล้วนะคะ
แมน อืม
<laughs> ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทุกคลิปวิดีโอค่ะ แล้วคลิปนี้เฮากะมาคุยกันอีก ว่าสิคุยกันเรื่องงานบุญ
เรื่องงานบุญ
งานบุญแล้วก็ที่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อือฮึ
เอาจั่งซี้ซะศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนี่ย
เอ้า
เพิ่นว่าฤดูกาลปีหกหกหกเจ็ดเนี่ย
อือฮึ
ร้อยกว่างาน
ร้อยกว่างานในศรีสะเกษทุกอำเภอ
แม่น
เกือบซุหมู่บ้านพี่น้อง
<laughs> เบิ่งบ่เปิดบ่เบื่อบ่อิ่มเป็นจักเทื่อพี่น้องก็เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
<laughs> เออ <laughs> นั่นล่ะ อืม
นี่
โดยเฉพาะงานบุญต่างๆแม่นบ่
จ้อๆจ้อๆมาแล้วเนี่ย จ้อๆมาแล้วนี่ก็บ้านหนองคู
บ้านหนองคู
บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย
วันที่สิบสอง
สิบ
วันศุกร์ที่สิฮอดนี่ติล่ะ
แม่น แม่นสิบสองมกราคมนี้คืองานใหญ่
อืม อืม
อืม
ที่ผ่านมาอุทุมพรพิสัยกับบ้านโดด
ค่ะ
เออ โพธิ์ศรีสุวรรณไหม
โพธิ์ศรีสุวรรณตัวบันโดดอ่า
เออโพธิ์ศรีสุวรรณแม่นเลยอุทุมพรพิสัยไป
อุทุมพรพิสัยนั่นบ้านน้องบ้านน้องอ้อน่ะมื้อนั้นอยู่บ้านหยังก่อล่ะ
อืม อ่า ก้านเหลือง ตำบลก้านเหลือง
อ่าแม่น
บ้านโกงพาน
อา
เออ
ก็ก็อ้อมๆแอ้มๆอยู่นี่ล่ะแม่น
มันก็บ่ไกลกันเด้สาวน้ำยืน
มาเห็นเบิ่งหันนี่เห็นบอสโจ
เออ
เห็นบอสโจแชร์มาเบิ่งล่ะขอเบิ่งแหน่อันอ่าเห็นบอสโจแชร์มาเบิ่งหันนี่อ๋อนี่ๆ
บ้านแพงนะคะ
อืม
นี่ล่ะงานนี่
วันที่สิบห้ามกราค่ะพบกันกับสาวน้อยที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามนะคะ
จ้ะ
อำเภออุทุมพรพิสัยค่ะจังหวัดศรีสะเกษอย่าลืมมาม่วนกันเด้อจ้า
ฟังไว้เบิ่งฟังไว้เบิ่งลูกฟังไว้เว้าใหม่อีกรอบเบิ่งลูก
หือ
เพชรบ้านแพงเด้อค่ะ
<laughs> อา
วันที่สิบห้ามกราค่ะพบกันกับสาวน้อยที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามนะคะ
อืม จ้ะ
อำเภออุทุมพรพิสัยค่ะจังหวัดศรีสะเกษอย่าลืมมาม่วนกันเด้อจ้า
โอเคจ้ะลูก <laughs> โอเค
น้องเพชรบ้านแพง
เอาอีกรอบไหม
เอา
นะคะวันที่สิบห้ามกราค่ะพบกันกับสาวน้อยที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามนะคะอำเภออุทุมพรพิสัยค่ะจังหวัดศรีสะเกษอย่าลืมมาม่วนกันเด้อจ้า
จ้า
จ้า
<laughs> จ้าลูกเอาพอละลูก
<laughs> จ้ะ
อันพอดีเห็นบอสโจแชร์มาบัดตานี้ก็เลยว่านี่ๆๆวัดนี้วัดที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเว้านี่ๆๆๆนี่เลย
<chuckles> เออ <chuckles> อืม วัดศรีสมบูรณ์
อาพี่น้องค่ะ
รัตนาราม
นี่วัดนี้เลยพี่น้องคะนี่วันที่สิบห้ามกราคมสองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมมาม่วนนำกันเด้อจ้านี่นะ อันขอเชิญพี่น้องเนี่ย
นี่นี่นี่
อย่าลืมมาม่วนนำกันเด้อจ้าเนี่ย
อืม
ไปเห็นบอสโจเพิ่นแชร์มา เห็นหยัง เห็นบ่
แช่แช่เอ่อแช่เพจของซ่องดูฮี
เห็นคือกันบ่ อ่าเพจของ
อ่านี่ปุ้ยยูทูบเบอร์ชื่อดังเจ้าของเพจชื่อดังเลย
แม่น แม่น ซองดูฮีนะคะ
ซองดูฮีนะครับคนศรีสะเกษคือกันพี่น้องนะครับ
จ้ะ จ้ะเพิ่นแชร์มาว่า
อืม
อ่า นี่ ผมซื้อบัตร อืม ให้อ่านในที่ละหันหน้าไปพุ่นอ่านบ่ออก ผมซื้อบัตรสาวน้อยเพชรบ้านแพง หกร้อย ใบ ถวายวัด ใครอยากได้ฟรีติดต่อหลวงปู่โชติเด้อ โมทนาบุญครับว่าซั่น
ป๊าดหกร้อยใบ
ป๊าด สาธุ
ใจบุญแห้งซ่องดูฮีนะครับ
ขออนุโมทนาบุญนำ
นะครับอืม
บัตรละร้อยเด้
อือหือ
บัตรละร้อย หกร้อยใบเป็นเงินจักบาท โอ้ยพี่น้อง
กะหก
ใส่เครื่องคิดเลขก่อน <laughs>
คือจังซี่
ฮะ
คือผู้ใดที่ไปซื้อบัตรกับ
ค่ะ
อ่าหลวงปู่
แม่น
เพิ่นสิซื้อร้อยอ่าซื้อสิบแถมสองก็แสดงว่าซ่องดูฮีนี่ซื้อ
หกร้อยใบ
ห้าร้อยแต่ว่าได้หกร้อยใบเอ่อห้าร้อยใบ
ก็บ่ฮู้ล่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อหกร้อยเพิ่นอาจจะซื้อหกร้อยแล้วก็
แม่นแม่น อืม
หกร้อยกว่าก็ได้อันนี้เราบ่ฮู้
ก็ประมาณหกหมื่นบาทนั่นล่ะเอาถ้าถ้าใบละร้อยเอา
เราบ่ฮู้เราฮู้แต่ว่าเพิ่นแชร์มาว่าผมซื้อหกร้อยใบก็คือหกร้อยใบนั่นล่ะ
อืม อืม แม่น
กับตีเป็นเงินประมาณหกหมื่นบาทนั่นล่ะอ่า
อืม
เอาแบบนั้น เพราะว่าเราบ่ฮู้ว่าจำนวนว่าเพิ่นแถมอีกนั่นอยู่ในหกร้อยบ่
อืม
อันนี้หยังนี่เราบ่สนใจ แต่ว่าเราสนใจว่าป๊าดแม่ใจบุญแฮง แล้วเพิ่นก็ให้ติดต่อเนี่ยแจกฟรีๆเลยติดต่อหลวงปู่โชติว่าซั่น
นี่ติดต่อหลวงปู่โชติเลยนะครับนี่
สะออนสะหลอกเห็น อ่า บอสโจเพิ่นแชร์มา ก็เลยอยากเว้าสู่พี่น้องฟัง ว่าอันได้ยินบ่คะพี่น้อง <laughs> ผู้ใด ผู้ใดไปเพี้ยน ผู้ใดไปหยังพี่น้องเออ ถ้าอยากได้บัตรฟรีเด้อ เนี่ย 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 ไปเอากับหลวงปู่นี่นี่
แล้ว แล้วหลวงปู่โชตินี่
ค่ะ
มืออยู่วัดบันโดดเราก็ไปเด้
เอาแม่นบ่
เออเอา
เห็นเพิ่นบ่
ของขลังเอาแม่นเพิ่นก็เดินขึ้นมาเพิ่นก็เดินขึ้นมาจากจากหลังเวทีนั่นเด้
แม่นบ่ น่ะ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง
เออ
ขนาดหลวงปู่เพิ่นยังอยู่ใกล้ๆกันเห็นบ่แต่ละวัด
แม่นเพิ่นก็เอานี่เอาเอ่อของขลังเนี่ยเอาพระบ่
อืมเอาของดี
อืม
เอาของดีเพิ่นเอิ้นเอาของดี
แม่เอาของดี ไปให้พระเอกนางเอกที่ที่ไปรำถวายอยู่วัดบันโดดมื้อนั้นนะครับแม่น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 แล้วก็ตอน
อ่า อ๋อจ้ะ แม่นบ่จำได้ แม่นเพิ่นอีหลีแม่นบ่ <chuckles> สาวน้ำยืนบ่ได้ไปนะหม้องหั้น
เพิ่นเดินขึ้นมานั่นก็มีผู้ใหญ่บ้าน
จ้ะ จ้ะ
มีสหเดินขึ้นมาส่ง
อืมค่ะเห็นบ่พี่น้องค่ะ
นะครับเนี่ยนะครับ อืม
ก็ขออนุโมทนาบุญนำ แล้วก็เลยตามไปเบิ่งอ่า
อืม
เฟซบุ๊กบ่ หรือเพจของหลวง
แม่นแม่น
หลวงพ่อนี่ล่ะ
ของหลวงปู่
หลวงปู่นี่ล่ะนะคะ
เออเพิ่นก็บอกขออีนุโมทนาบุญ
ก็ม อ่า ก็คือขออนุญาตบ่อา
กับ
บ่เอ่ยนาม
เอฟซี หลายๆคนแม่น
แต่ว่าหลายๆท่านก็คือมีแต่ผู้ใจบุญพี่น้อง ซื้อผู้ละร้อยใบ ผู้ละยี่สิบใบ ผู้ละ คือเป็นร้อยนี่มีน่ะนะ
สิบใบแน่ร้อยใบหลายคนเลยพี่น้อง
อ่าเพิ่นก็ เพิ่นก็
ก็
ร่วม
เพิ่นร่วมเฮ็ดบุญนำนะครับวัดของหลวงปู่โชตินั่นล่ะเนาะนะครับ
แม่นนะคะ เห็นแล้วก็เลยสะออนพี่น้องเห็นแล้วก็โอ้ยสาธุเด้อขออนุโมทนาบุญนำกันเลยว่านะคะนี่เพิ่นจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง
อืม นี่ ขอเชิญร่วมบุญฉลองสมโภชองค์หลวงพ่อโชคดี และซุ้มประตูโขงวัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม
อืม ค่ะ
นะครับ ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพชรบ้านแพง จ้ะ
นะครับ ตอนแรกนะครับ ลานคอนเสิร์ตการกุศลบ้านหนองแคนนะครับ ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อุทุมพรพิสัยอีกแล้วค่ะท่านว่าซั่น
อือฮึ ป๊า
<laughs> อีกแล้วค่ะท่านว่าซั่น
ด รู้โตนแต่ผู้กำกับ
หือ เป็นหยัง
ผู้กำกับสภ.อุทุมพรพิสัยแหม เราทนไป เราก็
<laughs>
อื้อ ทนไปเปิดงานกันได้
เดี๋ยว จำบ่ได้ จำบ่ได้ เพิ่น เพิ่นสิมีตำรวจ เอ๊ะ เพิ่นจำบ่ได้ว่าเพิ่น
ผู้กำกับนั่นเออ
ว่าเพิ่นจะทักสาวน้ำยืนตลอดมาอีกแล้วเนาะสาวน้ำยืน
อืม <laughs>
<laughs> คือเพิ่นอยู่หน้าประตูน่ะนะ
เออ
เพิ่นก็สิเห็นสาวน้ำยืนถือถ่ายเออ
มื้ออยู่บ้านกงพานน่ะ เราเปิดงานแล้ว เราก็ไปนั่งเบิ่งกับชาวบ้านเด้
แม่นบ่
แม่น
ก็จักแม่นท่านใดเด้อค่ะ
ผู้กำกับนั่น
สาวน้ำยืนก็ลืมถามชื่อไปทักกันตลอด
แต่แม่น คัก อุ้ย แล้วเราไปเปิดซุหมู่บ้าน <laughs>
อัน เอ่อ บ่ มา เพิ่น เพิ่นก็จะทักตำรวจพี่น้องเอ๊ย
เออ
ตำรวจกับยูทูบเบอร์ซุมื้อนี้จนได้รู้จักกันไปแล้วนะคะ เพราะว่าตำรวจเพิ่นยืนอยู่หน้าประตูแม่นบ่
เออ
บัดตานี้เราก็ถ่ายคลิปถ่ายหยังแหน่ อันงานนี้เจ้าก็มาอีกแล้วเนาะสาวน้ำยืน <laughs> ตกลง ตกลงเพิ่นดีใจหรือว่าเราอยากอายนี่ เราคือ
อืม
คือ คือตามแท้จั่งซี้แม่นบ่ ก็คือพี่น้องนั่นล่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวบุญ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
เบิ่งบ่เปิดบ่เบื่อคือว่า จ้ะ
ซองดูฮีนี่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ
ชื่อดังนั่นล่ะเนาะเอ้า
ชื่อดังเลยนะครับแล้วก็เป็นคนศรีสะเกษ
พี่น้องรู้จักคุ้นเคยแม่นค่ะ
นะครับแม่น เป็นคนบ่ลืมบ้านเจ้าของว่าซั่นเถาะ
ก็ ค่ะ
นะครับ ซื้อบัตรนะครับ หกร้อย ใบนะครับ
อืมค่ะ
เออ ก็ผู้ใดอยากได้ฟรีเด้อนะครับ
ก็
ว่างานวันที่ สิบห้า นะครับ
ค่ะ ตามที่เพิ่นบอก
ก็ไปติดต่อหลวงปู่โชติได้เลยนะครับ
ค่ะ ตามที่เพิ่นบอกนะคะพี่น้อง
นี่ นะครับ
ก็เอาข่าวมาฝากมาต้อนแล้วก็ขออนุโมทนาบุญนำสู่ผู้สู่คนเนาะที่
อืม วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามนี่นะ
ที่ร่วมทำบุญนะคะ
โอ้ สิบห้า
ค่ะ อ้าว ม่วนซื่นกันพี่น้องก็จั่งพ้อกันนะคะ
สิบห้ามกรา
คลิปนี้ก็บอกข่าวดีนี่ล่ะเนาะ เว้าสู่กันฟังเพื่อพี่น้องอยากได้บัตรฟรีนำก็ปานนั้นนะคะ
อือฮึ ไปหาหลวงพ่อโลดพี่น้อง
ขอ
อืม
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามทุกคลิปวิดีโอนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ